วันนี้เราจะเอายางรถจักรยานยนต์เก่าๆมาทำแบบ เพื่อที่จะทำกระถางดิน ปลูกคุณนายตื่นสาย ปลูกดอกไม้ ปลูกพืชทุกชนิด หรือจะเป็นผักสวนครัวก็ได้นะคะ ไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเลยค่ะ กระถางนี้จะมีคุณสมบัติที่จะเก็บน้ำ เก็บปุ๋ย ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ โดยเฉพาะหน้าหนาว หน้าแล้งที่กำลังจะมาถึงนี่นะคะ เรารดน้ำไปเท่าไหร่ น้ำก็ไปหมด เพราะว่าแดดแรง ฝนก็ไม่ตกนะคะ กระถางอันนี้เวลาเรารดน้ำลงไปเนี่ย เขาจะอยู่เฉพาะในบริเวณนี้เลยไม่ไหลไปไหนนะคะ แถมยังทำให้ต้นไม้ดอกไม้หรือพืชผักสวนครัวของเราชุ่มชื่น เวลาเราใส่ปุ๋ยลงไป เขาก็จะไม่ไหลไปที่อื่น พืชของเราก็ได้ปุ๋ยได้เต็มที่ แถมสวนเราก็ไม่ต้องรกที่จะต้องเอากระถางหรือยางรถยนต์เอามาวางเข้าไว้ให้รกให้เราเก็บต้องเหนื่อยอีกนะคะ ขั้นตอนเราก็จะทำแบบนี้เลยนะคะ อ่า พอทำเสร็จเนี่ยเราก็จะเอาปุ๋ยขี้วัวใส่ลงไปนะคะ เพื่อที่เราจะหมักเข้าไว้ค่ะ เพื่อนๆจะหมักเข้าไว้หรือจะปลูกเลยก็ได้นะคะ ทำแบบนี้เลยนะคะ เอาขี้วัวเทใส่ลงไปในกระถางทรงกลมที่เราทำเข้าไว้ แล้วก็สับๆสักนิดนึงเพื่อให้ดินข้างในเขาผสมกัน แล้วก็ใช้น้ำลดลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปให้ท่วมปุ๋ยเลยนะคะ เสร็จแล้วก็หมักเข้าไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ปลูกนะคะ เพื่อนๆก็หมักเข้าไว้แบบนี้ สัก เจ็ดถึงสิบ วันแล้วค่อยปลูกนะคะ หรือว่าสำหรับคุณนายตื่นสายของเราเนี่ย เราก็จะปลูกแล้วก็ปักลงไปเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณนายไอเดียด้วยนะคะ คุณนายไอเดียจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆเยอะๆเลยค่ะ วันนี้ต้องขอสวัสดีไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ